คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ นะครับเหลือเวลาอีก 6 วัน แต่วันที่ 27 เนี่ยเราน่าจะจบกันแล้วนะครับ เป็นไปได้จบแน่นอน แล้วก็ จะต้องรื้อแคมป์เนาะหรือบ้านพัก ขนย้ายวัสดุต่างๆ ไปงานไซต์ใหม่นะครับอ่ะก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆนี่คืองานประจำของผมเนาะนะครับ ส่วน หลายๆคลิปนะครับหลายๆคลิปก็ทำแบบเขาเรียกว่า เพื่อความสนุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ ก็ดี แล้วยิ่งมาทำตอนนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ โจ๊กโซเชียลนะครับ มันก็ไม่ตลกหรอก เพราะว่าผมไม่ใช่คนตลกอาชีพผมคืออาชีพก่อสร้างเพียงแต่ว่า ใจมันรักนะครับ รักอาชีพนี้เนาะ
บ้านนี้ดีทุกสิ่ง บ้านนี้ดีทุกอย่าง มีทั้งเพื่อนร่วมทาง
สวัสดีครับนะครับบ้านนี้ดีชาแนลอีกเช่นเคยครับนะครับ วันนี้ไม่มีบิลลี่ไม่มีจิ๋วสองข้าง <laughs> นะครับ คืออย่างนี้ครับ วันนี้ผมเข้าสู่ในโหมดการทำงานเนาะนะครับ ด้านหลังของผมเห็นไหมครับนะครับ วันนี้ก็ ทีมช่างนะครับ ทีมช่างหลายเขาเรียกว่า หลายช่างเลยว่างั้นเถอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างกระจกเนาะช่างไฟฟ้านะครับ ช่างสีนะฮะช่างฝ้า ช่างประปา แล้วก็มีพนักงานที่เก็บงานอีกนะครับ ประจำบริษัทนะครับ ก็หลายท่านเลยทีเดียว นะครับ หลายท่านเลยทีเดียวที่มา รุมงานกันนะครับ จริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ย ยังเหลือเวลานะครับ ยังเหลือเวลาอีกเขาเรียกว่าเกือบ2 เดือนนะครับ ในระยะเวลาที่เราทำสัญญากันเนาะว่าบ้านจะจบ วันที่เท่าไหร่ประมาณที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ แต่คราวนี้เขาเรียกว่าเสร็จก่อนสัญญา เพราะอะไรครับ เพราะอย่างนี้ครับวันที่ 30 นี้เนาะก็อีก 2-3 วันนี้นะครับ วันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับ เจ้าของบ้านเขาได้ มีวิธี ได้เลิกมาว่างั้นเถอะมีวิธีขึ้นบ้านใหม่ นะครับเขาก็เลยกระซิบบอกกับเราเอ้ยช่างหนึ่ง นะผมต้องการบ้านเสร็จเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทันไหมนะครับ เพราะว่า ผมได้เลิกมาไปหาเลิกทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ได้วันที่ 30นะฮะ30 มีนา ช่างหนึ่งจะช่วยผมได้ไหมทันไหมไอเราก็คิดอยู่คู่ใหญ่นะครับผลสุดท้ายอ่ะได้ครับนะฮะได้ครับก็เลยเป็นที่มา งานต้องเสร็จก่อนกำหนดนะครับ งานเสร็จก่อนกำหนดค่อนข้างที่จะไวเลยแหละนะครับ เสร็จก่อนกำหนดมีเวลาเหลืออีกเพียบเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าขอมาแล้วก็จัดให้อ่ะในระยะเวลาที่เราตกลงกันเนี่ยประมาณ1 เดือน 1 เดือนนะครับ ที่เขาถามผมว่าจะทันไหม หลังจากที่ผมรับปากเขาแล้วเนี่ย มันก็มีเขาเรียกว่าลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจว่างั้นเถอะนะครับ ลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมรับปากเราแล้วทำไมวันนี้ช่างนี่ทำไมงานยังไม่คืบหน้าอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วนะครับเราต้องทำงานตาม step ตามขั้นตอนนะครับแต่ว่า ด้วยความเป็นลูกผู้ชายของเรานะครับผมก็รับปากเขาไปแล้วทันแน่นอนนะครับพอมาถึงวันนี้เนาะลูกค้า happy ดีใจยิ้มนะครับเพราะว่า ความคืบหน้าคืองานมันจบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเนาะไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ก็ ยกตัวอย่างเลยช่างกระจกเข้ามาติดตั้ง บานประตูหน้าต่างนะครับแล้วก็ช่างไฟเริ่มติดโคมไฟนะครับส่วนช่างประปาก็ไล่ ติดสุขภัณฑ์นะครับติดสุขภัณฑ์ต่อระบบต่างๆของระบบประปาเนาะนะครับแล้วก็ ช่างสีนะครับช่างสีก็ทำการไล่เก็บงานสีทาสีกันว่างั้นเถอะนะครับส่วนช่างประจำบริษัทนะครับที่เก็บงานอยู่เนาะก็มีการเก็บรายละเอียดเล็กน้อยต่างๆนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเริ่มทำความสะอาดกันแล้วนะครับยังไงก็ น่าจะเสร็จโดยประมาณวันที่27นะครับเหลือเวลาอีก6วัน แต่วันที่27เนี่ยเราน่าจะจบกันแล้วนะครับเป็นไปได้จบแน่นอนแล้วก็ จะต้องรื้อแคมป์เนาะหรือบ้านพัก ขนย้ายวัสดุต่างๆไปงานไซต์ใหม่นะครับอ่ะก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆนี่คืองานประจำของผมเนาะนะครับส่วน หลายๆคลิปนะครับหลายๆคลิปก็ทำแบบเขาเรียกว่า เพื่อความสนุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆก็ดีแล้วยิ่งมาทำตอนนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ โจ๊กโซเชียลนะครับ มันก็ไม่ตลกหรอกเพราะว่าผมไม่ใช่คนตลกอาชีพผมคืออาชีพก่อสร้างเพียงแต่ว่า ใจมันรักนะครับรักอาชีพนี้เนาะรักที่จะ คืออาชีพก่อสร้างเนี่ยผมรักอยู่แล้วเพราะเป็นอาชีพเดียวที่ผมมีอยู่ที่ผมทำอยู่นะครับทั้งชีวิตผมทุ่มเทให้กับงานก่อสร้างมาโดยตลอดจนมีถึงทุกวันนี้นะครับอ่ะส่วนเรื่อง YouTube เนี่ยก็ใจมันรักว่างั้นเถอะนะครับ ตอนนี้ นะครับตอนนี้รู้สึก เดี๋ยวต้องออกตัวก่อนนะฮะผมต้องออกตัวก่อนเพราะว่าตอนนี้ผม <laughs> นั่งอยู่ติดถนนเลยนี่นะฮะถนนนะครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเสียงมันก็อาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าที่มานั่งตรงเนี้ย มุมเนี้ยมันน่าจะดีที่สุดนะครับมุมนี้ด้านหลังก็จะเห็น ผลงานผมที่กำลังทีมช่างก็ที่กำลังทำอยู่เนาะนะครับด้านหลังของผมนะครับ ทีมงานก็กำลังทำงานกันอยู่ มันได้มุมสวยบ้างกันเถอะก็เลยไม่กลัวรถนะครับแต่ถ้าเกิดเจอรถเขาเรียกว่า คนเมาขับรถเนี่ยอาจจะ เป็นไปได้นะครับวิ่งมาเพราะว่าอยู่ติดถนนเลยเห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับนี่คือเส้นถนนเนาะก็อยู่ใกล้กันมากนะครับอ่ะเอาเป็นว่า คุยไปคุยมาคุยถึงไหนแล้วเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่า ถ้าท่านใดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ จะติดต่อผมเนาะนะครับไปสร้างบ้านให้แก่ท่านนะครับผมไม่ได้รับแค่งานสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเพิ่งส่งงานไปล่าสุดนะครับงานเพิ่งปิดจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เป็นงาน กึ่งอพาร์ตเมนต์นะครับเป็นห้องเช่าว่างั้นเถอะนะครับห้องเช่า2ชั้นนะครับที่ผมสร้างเสร็จแล้ว ผมสร้างอยู่ที่ เคหะฉลองกรุงนะครับเขตหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผลงานที่เสร็จไปแล้วเนาะนั่นก็คือผมกำลังจะบอกว่าผมไม่ได้รับแค่ งานสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องแถวห้องเช่านะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น รีสอร์ทก็ดีนะครับรีสอร์ท โกดังโรงงานนะครับผมรับหมดนะครับถ้าเกิดว่าเราตกลงราคากันได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจลืมบอกไปนะครับตอนนี้นะครับบ้านนะครับช่วงนี้หน้าร้อนเห็นไหมครับตัวนี้ดูหน้าผมดำเลย นะฮะ <laughs> จริงๆแล้วมันก็ดำอยู่แล้วแหละแล้วมาเจอแดดแบบนี้ก็ดำไปใหญ่นะครับโดยเฉพาะหน้านี้หน้าร้อนร้อนมากเลยแหละนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นคลายร้อนให้อยู่เนาะนะครับหนึ่งเลยผมแถมแอร์ให้1ตัวนะครับ แอร์มิตซูบิชินะครับขนาด 9,000 BTU ให้กับลูกค้า1ตัวนะครับสำหรับบ้าน1หลังเนาะนะครับแล้วก็ในการที่เราสร้างบ้านเนี่ยหนึ่งต้องมีห้องน้ำถูกไหมครับในเมื่อมีห้องน้ำแล้วเนี่ยผมแถมให้อีกนะครับผมแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกห้องน้ำห้องละ1ตัว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ผมยังออกแบบหรือว่า เขียนแบบให้ฟรีอีกด้วยนะครับจัดให้ขนาดนี้แล้วนะครับ แถมให้ขนาดนี้แล้วยังไม่สนใจ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอ่ะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ผมก็จะขึ้นเบอร์โทรให้เลยเนาะนะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดสำหรับท่านใดที่เป็นผู้รับเหมาหรือเป็นช่างเหมือนกันนะครับ ที่ รับสร้างเนาะนะครับในเมื่อเป็นผู้รับเหมาแล้วเนี่ยนะครับ จะเลือกหาวัสดุสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็ขอให้นึกถึงนะครับขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่ที่เข้ามานะครับอ่ะนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ผู้รับเหมาเนาะหรือว่าช่างหรือว่าเจ้าของบ้านก็ดีนะครับสนใจที่จะเลือกซื้อเลือกหาเกี่ยวกับวัสดุนะครับวัสดุก่อสร้างเนาะก็อย่าลืมนะครับตีวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับเขาขายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับในด้านของ เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเนาะนะครับขายตรงจากโรงงานนะครับก็อย่าลืมนะครับตีวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับอยู่แก่งคอยนะครับ เขาจำหน่ายสินค้านะครับมุงหลังคาทุกชนิดเนาะอุปกรณ์สร้างบ้านทุกชนิดเลยนะครับ จัดส่งถึงบ้านนะครับในเขตสระบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับบ้านดีต้องมีวัสดุที่ดีและมีมาตรฐานก็อย่าลืมนะครับตีวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ตัวนี้เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยนะครับเอาเป็นว่า สร้างบ้านกับผม ก็ดีหรือว่า จะเลือกซื้อเลือกหาวัสดุก็ดีก็อย่าลืมนะครับเพื่อนผมเองนะครับตีวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับไปติดต่อไปโทรหากันเองแล้วกันนะครับในเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะครับก็อย่าลืมนะครับตีวิทย์วัสดุก่อสร้างนะครับคลิปแรกเลยที่มีสปอนเซอร์เข้ามานะครับและมีสปอนเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ มันอาจจะเขาเรียกว่ากระทันหันเกินไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะขอเขาเรียกว่ารับปากขอรับปากแล้วกันว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสปอนเซอร์ให้มันดีกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปแรกเราไม่ว่ากันเนาะอ่ะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับชีวิตเราเนาะนะครับเกิดมาทั้งทีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงยันถึงคนเฒ่าคนแก่นะครับเรื่องเจ็บป่วยนะครับเรื่องเจ็บป่วย หรือว่าจะเป็น เกิดแก่เจ็บตายว่างั้นเถอะเนาะในเมื่อเรายังไม่ตายเนี่ยก็อาจจะเจ็บป่วยนะครับคนเรามันไม่แน่นอนนะฮะ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะเจ็บป่วยตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราเกิดมาหลายๆท่านน่าจะมันเหมือนกันเนาะทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับหรือว่าพอจะมีกำลังหน่อย ก็อาจจะ เขาเรียกว่าหาเดือนชนเดือนว่างั้นเถอะเนาะหาไปกินไปว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ย บางครั้งนะครับบางครั้งค่าใช้จ่าย นะครับในเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเนี่ยบางครั้งค่าใช้จ่าย ในการรักษาเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า สูงนะครับเพราะฉะนั้นผมมีตัวเลือกให้เนาะ ถ้าเกิดมันจะเจ็บจะป่วยขึ้นมาเนี่ยทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจ็บจะป่วยตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมมีตัวเลือกให้ผมมีบริษัท ประกันชีวิตนะครับหรือว่าประกันสุขภาพก็ดีนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเนาะเพียงแต่ว่า ผมก็ทำกับเขาอยู่นะครับในเรื่องของการประกันชีวิตแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตนะครับประกันสุขภาพนะครับประกันรถยนต์เนาะ บริษัทนี้นะครับหรือว่าตัวแทน เจ้าเนี้ยเขารับหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถก็ดีตัวคนก็ดีหรือว่าโอ๊ยอะไรหลายๆอย่างนะครับผมไม่เข้าใจขนาดนั้นเนาะผมอธิบายไม่ค่อยถูกนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องราวให้มากกว่านี้ก็อย่าลืมนะครับติดต่อไปที่คุณจุฑามาศนะครับจุฑามาศโยธินบุญนาถเนาะนะครับสำหรับ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ คุณจุฑามาศเนี่ยหรือว่าเจเอ๊ะเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการละนะครับผู้จัดการภาคเนาะผู้จัดการเอ๊ะเนาะในด้าน วงการ เขาเรียกว่าวงการประกันชีวิตเนี่ยประกันชีวิตประกันภัยเนี่ยจะรู้จัก เจเอ๊ะนะครับในนามผู้จัดการเอ๊ะนะครับก็เบอร์โทรผมขึ้นให้เลยนะครับก็ติดต่อสอบถามกันได้เนาะสำหรับเรื่องประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์อีก2ตัวที่เข้ามาขอบคุณอย่างยิ่งครับนะครับอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดเนาะผมก็ต้อง เขาเรียกว่า ร้อนด้วย <laughs> นะฮะเดี๋ยวเย็นเนี้ยนะครับมีงานต่อที่บางปะกงนะครับมีงานวันเกิดของ เจ้านายของลูกพี่คนนึงนะครับเดี๋ยวต้องไปกันแล้วก็ต้องไปเจอพวกบิลลี่จิ๋วนี่แหละไปเจอกันแน่นอนนะครับที่บางปะกงวันนี้เนาะอ่ะสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับ บริษัทรับสร้างบ้านเนาะ ถูกเร็วดีเป็นงานของเรานะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดเบอร์โทรตามนี้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับช่องทางของผมเนาะ ยูทูบ นะครับ สามารถชมคลิปผมเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องด้านการงานหรือว่าด้าน สนุกสนานของผมนะครับสามารถรับชมได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็บ้านนี้ดีชาแนลนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเนาะนะครับกดกระดิ่งเข้าไว้เนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมทำเนาะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ 60,000 Subscribe แล้วครับนะครับ ก็ถือว่า มี sub ขึ้นมาขนาดนี้ระยะเวลา3ปีเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนบุคคลธรรมดาแบบผมเนาะนะครับไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเราขยันทำคลิปว่างั้นเถอะนะครับก็ตอนนี้มีผู้ติดตาม 60,000 sub แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอฉลองทีเดียวในเมื่อผมได้แสน sub เนาะนะครับเดี๋ยวจะต้องมีเขาเรียกว่า มีกินเลี้ยงกันบ้างหรือว่าเลี้ยงขอบคุณนะครับ FC หรือว่าผู้ติดตามนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ช่วยหน่อยนะครับคนไหนที่ดูคลิปแล้วช่วยกด Subscribe ให้ด้วยเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยเพิ่ม sub ให้ด้วยนะครับมันจะได้ถึงแสนให้ไวนะครับก็คลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ